สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วย พบกับผม พบกับผม ArnonMasterChGaming นะครับ วันนี้มาเล่น Seven Days กับเพื่อนผมนะครับ
เออ
ใครครับเนี่ย
ผมมิลลิสมิธอ่ะ
กี่คนแล้วครับ
หมูมาโย
เจเคคนนี้คนดังนะครับผม
อี อ่ะ
เดี๋ยวผมแปะแปะทวิตเตอร์ทวิตทวิตเตอร์ไอ้เหี้ยทวิต
แล้วทำไมวันนี้มีสามคนล่ะพี่
อีกคนอีกคนอย่าถามหาเลยครับผมเขาไปดีแล้ว วันนี้เรามาแค่สามคนพอครับผมนะ
เฮีย
อ่า
เออ
วันนี้อาจจะมีหลุดภาษาถิ่นด้วยนะครับผมขอไปไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม
สามหนุ่มสามมุมเหมือนเดิมอันนี้
เออ
โอ้ย
อ๋อลืมบอกนะครับนี่จะเป็นดีแบบปรับยากสุดนะครับซอมบี้แบบโหดชิบหายวิ่งแบบสับเต็มตีนเลยนะครับผม
สตรีมเรียบร้อย
เพื่อความแบบอรรถรสในการเล่นนะครับผมผมได้ปรับยากสุดเออเนี่ย
นี่ นี่ ดู
เออมันเกิดตรงเทียนได้เลย
ดู
วางวางไปดิวางไปดิ
ว่ามันดิ
ไหน ไปอีกคำเลยเอ้ยไปไปอาบานกันเปล่า
เล่ามาก่อนดิ
อาบานก่อน
เมื่อกี้เดี๋ยวพวกกูจะมีอาวุธเหรอ มึงส่งมีมันเนอะมีเงินเนอะ
ไม่ลืมเปิด
อุ้ยนี่อะไร อะไรเนี่ย
เรื่องตรงนี้ตาในเรื่องลัง
อุ้ย
เต็มเต็มเต็ม เต็มยิงยิงยิง
อุ้ย อุ้ย
เออเนี่ยได้มึงอ่ะเออมึงเนี่ยได้ดิ
อุ้ย วิ่งเข้าเทเดอร์
นี่คือรถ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 
วิ่งเข้าเทเดอร์นี่วิ่งเข้าเทเดอร์นี่นี่ ปิ๊กปิ๊กเออ ทันเด็ก
เออ กล้องเยอะนะกูขาตาเนี้ย ปืนอ่ะกระสุนปืนอ่ะ
ตะยิด ตะยิดแม่ตะยิดแม่
เออ stream กูมาแล้วเพื่อน
มามาบุกกาตานก่อนดิ
เอาปะล่ะ
หืม
บุกกาตานนี่กาตานมีปืนมี
ไม่ใช่การนะมันมันเป็นเต้นเป็นเต้นอ่ะเป็นเต้นเหล็กอ่ะ
ไม่เป็นไก่ย้อยไหมอ่ะไก่ย้อยใช่ไหมมี
มันไกลโอยเออมันเต็มแล้วเหรอ
มึงไว้เหรอมันทึกนะ
ตึกเลยตึกจริง ไม่รู้นี่วิว
<laughs>
มีการเดนเดอร์ก่อนมีการเดนเดอร์ก่อนกระตุกกระตุก
อ่ะ
ปิดปิด
ใครมีปืนมั้ยใครมีปืนมั้ยใครมี
ปิด
วิ่ง
ปืน
ไอ้มีปืนมา
ที่ปืนมันปัง
อะไรวะทุบไม่ได้ ทุบไม่ได้ อุ้ยทำอะไร
อุ้ย
อ่ะใครมันเปิด
อุ้ย อุ้ย
เฮีย
อุ้ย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 จูจู
ใครมันเปิด ใครมันเปิด
กูจูเหมือนรถติดรถ
อุ้ย
ใครมันเปิด ใครมันเปิด ใครมันเปิด
ไอ้เหี้ย
กูโดน
อุ้ย
โดนเรื่อง วิ่งก้าวเดนเดอร์กูวิ่งก้าวเดนเดอร์
ไม่มีของ
วิ่งเข้าดิ
กูวิ่งก้าวเดนเดอร์เลย
วิ่งเข้าดิเออ
กูวิ่งก้าวเดนเดอร์
วิ่งเข้าดิ
วิ่งก้าวเดนเดอร์เร็ว
วิ่งเข้า
วิ่งก้าว
อุ้ย
เออมันตีไปฟังเห็นไหมมันตีไปฟังเห็นไหม
โอ้ย มันมาตรงนี้ ปังนี่นะเป็นรู
ไม่โล
เป็นรูเลย
ไม่ฟัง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  ไม่ฟังไม่ฟัง
<laughs>
อย่าบ้าอย่าเด้อ
ไอ้ใครมันเปิดประตูใครมันเปิดประตูเมื่อกี้มันประตู
ไม่กดบีดกดบีด
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
กดบีด
เหี้ยชิบหาย
คุยก่อน คุยก่อนเหล็กด้าม
ไอ้ชอบมีไอ้กดอีจ้ะ
มันนิวไปดูนะ
อ่าไอ้เหี้ยต่อได้จัดเลย
อ่าตอนตอนเล่นพอ
โอ้ยโง่กูต่อเลยไหม
ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆไม่ดี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
เอ้ยแต่มันมาเล่นเสียงโบมือ
มันอะไหนดินะ
โอ
เอ้ยแต่มันมาเล่นเสียง
้
ฟรินเดียมึงไงนะ เอามือดีเลย
เอาเบื่อ
เอามือดีเลย
เอาเบื่อ
เออเมื่อเบอร์ได้ด้วย
ไม่ขึ้นข้างบนไหมมีมีเตขึ้นข้างบนไหมแบบหลังคา
ไม่มีไอ้ตีครับจัด
นี่นี่มึงเอาอมลังนี่นี่
อมลังเอออมลังไปยิงไปกูร้อยเอาเอาลังไปยิงไป
โอ้ยวิ่งอย่างนี้แล้ว
ไอ้อมลังไปยิงเลย
อืม
ไม่มึงมึงโอไปต่างลังนี่มองต่างลังถึงอ่ะวิ่งวิ่งขึ้นบนไง
เดี๋ยว
เอ้ยแต่แต่ตัวเดียวมันดีดพวกเราโอกอ่ะ
มีเหรอ ไม่โอ้
มันดีดเราโอกเลยเดียว
อีไม้ดีกว่ามัน มันมาเยอะเรื่องมาเลยเฮ้ยเฮ้ยมือเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เป็ดอยู่ไหน
ไอ้เป็ด
ไอ้
ไอ้อยู่ไหนมามาเจอมาเจอ
กู กูไม่รู้
เร็วเร็วมึงอยู่ไหน
บนมึงโหลมึงโหลมากมึงโหลไอ้มึงโหลมากกู
กูไม่รู้กูไม่รู้
โอ้ยมึงอย่าพายก็ เฮ้ยแต่มันตุบตุบไปบ้างตุบไปบ้างเนาะ
ไอ้เป็ดอยู่แม่งอยู่ตาหุ่น
ไม่อยู่ที่กูไงมันอยู่มันอยู่
เฮีย
<laughs> มันอยู่ที่หน้าประตูอะ
เต้นเตะมามามาแล้ว
กูกลัวกูกลัว
ไอ้เป็ด
ไอ้ผมกลัวผีผมกลัว
กูต้องเลยต้องมึงจ่วยยิงกูแต่เด็กก็เยอะกว่า
ยิ่งเงี้ยไม่มีฐานุ
จริง
มัน มันจะขำเลยพัด มันจะขำเลยเฮียเฮ้ย
เฮ้ย มาดิ อืม
เออจบกูตุ้มไปนี่แต่เด็กมัน
มันมันตึก
ตาย เออต้องจริงว่ะกูว่าเลยอ่ะ
วิ่งนะนู่วิ่งนะวิ่งนะนู่
เออยิงมา
วิ่งไม่ได้ไอ้เหี้ยวาว
ดีดีอุ้ย
กู
โอ้ยโดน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 
ดีดีเอ้ยดีดี
อุ้ยโดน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 
ไม่ไม่ถ่ายหรอ
ไม่ตาย มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมตัวน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นาย เออดังไปดัง
เอาดิกูยิงไม่จอจอเนี่ย
ไอ้ยิงไม่โดนไอ้เวน
ยิงจอจอไปเลยอะ ยิงไงวะเนี่ย
กูตุบเป็นยี่สิบตีละไม่ตาย
โอ้โห
เฮ้ยมันยิงเข้ากรอนะเนี่ยยังยิงไม่โดนไม่ตาย
เออตายอ่ะ
ตายปะเอ้ยลอม
ไม่ตาย
ไม่ตาย
ไม่เดี๋ยวเราเราโดนดีโดนจากเซเดอร์น่ะไม่อยู่บ้านด้วยน่ะ
เอออย่าบานจะไม่แต่ยัง
เออดิ
ตาย
ไปคนไหมไปหาบ้านคนไหมยิงไม่เลย
ไปก่อนไปก่อน
มาเลยมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
ไม่ไม่ตามไม่ตามแล้วไอ้เป็ดอะไรเป็ดเป็ดเป็ด
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมึงไม่ต้องกลัว
ไปอยู่กำลังไปอยู่
กูได้บ้าน ได้บ้านแล้วได้บ้านแล้วได้บ้านแล้ว อุ้ยบ้านบ้านที่หนาวบ้านที่หนาว
ถึงมึงกู กูได้ดาวเลยไอ้เชี่ย
ฉันที่หนาวเลย มีมีบันไดไหมอ่ะมีบันไดขึ้นไหมอะ
จิบไม้เลย เออมีตาเบิ้ลคนไปถ้ามีมันได้ก็เอาบน
นี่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 
ก็ล่างเลยไปก่อน
มึงเคลียร์บ้านเรามึงเคลียร์บ้านเราเหรอ
ไอ้เกียร์ดีไม่เกียร์เกียร์
ไม่ไม่เหี้ยไม่เหี้ยตรงดาวตรงดาวตรงดาวชิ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 ว ขึ้นเบื่อวะ อ่าเงินดิ อ่าเงินดิ
นี่นี่ปะ ไม่ได้อ่ะ
อืมมันข้าวต่างข้าวนะ
มึงเข้าทางไหนกันนะ
ไม่ต่างกัน
ว้าวกูจอเลยเนี่ยจอเลย
อุ้ยต้องไม่วิ่งเต็มต้องไม่วิ่งเต็มไอ้เรื่อง
กูจอประตูแล้วกูจอประตูแล้วขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เต็มใช่ไหมเรื่องเก็บขึ้นไปดิเก็บขึ้นไปดิ
ขึ้นมาแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ย
อู้เยอะ
เอ้ยมึงขึ้นไปมึงขึ้นไปกูรอกูรอให้ กูรอให้ตัวสองตัว
กูก็โยกูก็เจอเพื่อน เกลียดไงเหี้ย
เอาตายตาย
กูก็ตายไอ้เหี้ย นี่ว่าเดียวไอ้เหี้ยบอกเกิดไหนหลัง
ยี่ไม่ อุ้ย
กูมาเกิดติดตรงนี้ตายเนอะ
วิ่งเลย ไอ้เหี้ยวิ่ง วิ่งในบ้านนี่โคตรเหี้ยเลย
มึงเอาทางไหน
ตาเบิ้ลกูตาเบิ้ล
เฮ้ยกูขึ้นได้กูขึ้นได้กูขึ้นได้กูมาเลยกูมาแล้วมา
อะไรเนี่ยเอา
เฮ้ยเอามึงขึ้นได้เหรอเอา
ต่างนี่ไง <laughs>
ไม่มีเตียงนะ
กูตายคนเดียว
ไม่มีเตียงนะ
กูตายคนเดียวเฮ้ยไม่
มันมันขึ้นขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ได้ขึ้นทางนี้ขึ้นได้แบบนี้
ไม่ไม่ต่างเลย ไม่ต่างเป็นไงวะ
ข้างใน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 บ้าน ข้างในข้างในข้างในตรงรถนี่
อ๋อต่างนี้
เออ
โอเค น่ากลัวจิ๋วไอ้เอากูตก
แล้วแบบที่บ้านแล้วแบบ
เออไม่เป็นไร จิ้วจิ้วจิ้ว
เออ ที่ว่า อุ้ยที่บ้าน
อู้ อู้เตี๋ย
อุ้ย
บ้านสุด บ้านสุด
มาเตี๋ยเลยเด้อ
จุกจุกจุก
อุ้ย
จุกดิ โดนมาเออ
อุ้ยล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
เออลบลบโดนลบไปโดนโดนลบไป <laughs> ไอ้บอลขึ้นทางนี้บอลขึ้นทางนี้
เตี๋ยตาย เดี๋ยวกูให้เร็ว
ไอ้เหี้ยยังขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ย
ผมไม่มันเร็วเกิน
ไอ้บอล
ขึ้นเร็ว
กูยิงไงกูยิงไง
ไอ้บอลขึ้นมาทางนี้โดนมาโดนมา
ไม่ได้เฮียมันติดดีอะไรไม่รู้ มันติดดีอะไรไม่รู้ มันติดดีอะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ยตาย ตายโอ้ โห โอ้โห
มึงดูดิมันติดดีอะไรไม่รู้
โอ้โห
มันติดดีอะไรไม่รู้มันติดดีอะไรไม่รู้
นี่ โอ้โห
เมื่อกี้เลยกูโดดตรงเลย โดดตรงแต่แม่ง ฟาดไปข้าง
โอ้ กูโยกูโยตรงนี้นะมัน
อืม
อย่างนี้เนี่ยมันดีจังวะ
หัวจริงเว้ย เอ๊ะ ที่บ้านอะไร ไอ้แบท
อืม
ไอ้แบท
อะไร
ออกมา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 
ตีไม่ทงพี่ยัน
ไอ้เหี้ยทำเบื่อนี่ โอ้ บัวดีไอ้สัตว์บัวดี ไอ้เหี้ยนี่วิ่งไปอะ
เดี๋ยว
มันจะวิ่งไปอะ โดนก็ดี โดนก็ไปดี
นี่มันติดไปข้างนี่ไหมมันจะเล็บไปข้างแบบนี้ไหม
มันจะมันจะเล็บแต่ไม่มันไม่เล็บ อุ้ยเออ เออ
ไอ้เหี้ยเข้าไปน่ากลัวจัดไอ้
อี เหี้ยอะไรวะจัด ไอ้เหี้ยมันขึ้นตามมึงอะแต่มันล้น มันขึ้นตามมันล้น
มันเอา
เออ แม่งพังบ้าน
น่ากลัวจริงมากเลยไอ้เหี้ย
มันพังบ้านไปไหนไอ้เหี้ย
ไอ้มึงเล่นอะไรผีเสื้อไงเล่นอ่ะ
มามันมันมีปืนอย่างไรมันมีปืน
อุ้ยนี่ขึ้นมาดิเอ้ย ไอ้ที่แม่งไอ้เป็นคนผมไอ้ประโยชน์
ทุบมันดิ
จุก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 
ทุบมันดิ ทุบมันดิ
ไอ้บอลโดนไหม
โดนโดนโดนไปเลย
ให้มันต่อให้มันต่อ
เออท้องเยอะแต่มันเยอะด้วย โอ้ยได้
เฮ้ยตกเลยตกเลย
อุ้ยดู
โอ้มันมันฟังเราอะน่ะ
ฟังไงว่ากูไม่มีแต่จุกแล้ว
อุ้ย โอ
อืม้
ไอ้คือใจของวันนี้ไม่มันมูดีเนาะ
ไม่บันมูนี่ โอ้นี่รถจานลึกเลยนะจิมร่อง
ต้องรอเจ้าต้อง ต้องรอเจ้าวันนี้ด้วย
โรยาวเลยอะ
ว่าต้องจะ มีเจ้ากำจัดเรือดี
ไม่รู้ไม่รู้
เออนั่นเลย
ไม่รู้
เราจะเอาเต๋ว่ากำอย่างเดียว
ไม่รู้
ว่าจ้างไว้รอเรือว่ะ
นะ แล้วมัน มันก็จะโยบันนี้จนถึงยาวอะดิซึ่งก็ไม่อยากจะตามตัวเราอะ
แต่ว่าไง
ไม่ปิด stream ก่อนดิ
วิทยาตี
ไม่ไหวไม่ไหวบอกไม่ไหวเลย
สายไม่มันไม่ขึ้นนะ ฮัลโหล
อะไรวะ
เป็นมันตีบ้าน
มันปังตีอยู่กว่าเลย
ตีบ้านจริงนะเนี่ยไอ้เหี้ยใช่ไหม
แค่เรียบร้อยเลย
ไอ้เหี้ย
วันไหนเหี้ยกับกูเนี่ย
วันนี้ไอ้ เปิดมาถึงเอาเลยอ่ะ
มีบล็อกมาต่อต่ออีกครั้งดิ
ฮะ
มีบล็อกมาต่ออีกครั้งดิ
เออ
กูโค้ไม่มีอะไรเลย
มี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  มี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 
พอเราปานจะปานลิงอ่ะ
มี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  เจอกูเจอกู ต่อไปต่อไปไหน
ต่อไปน้อง
ต่อไปนี่เหรอ
อีกครั้งอ่ะเออต่อเชือกเลยอ่ะ ได้ไหม ไอ้เหี้ยมันขึ้นหลังงานว่ะ อุ้ย
บ่ได้อยู่
จูบจูบ
เฮ้ยถ้ากูตกอ่ะถ้ากูตก
มึงตกเองอย่าอย่า อย่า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 มึงอย่าไปอย่าไปเลยดิมันกี่บล็อกไม่รู้
เออมันกี่บล็อกมันตกไหมอ่ะ
เออเจ็บบล็อก ไอ้เหี้ยเก๋นี่มันเข้ามาไว้แล้วกูบอก
อ่า ติมเรียบร้อย
ดูได้มากกว่าที่นี่ดูได้เดี๋ยวเนี่ยโดนได้
เออเดี๋ยวกูต่อไปจนถึงมันโดนได้
กว่าเล่นกว่าเลย
กลัวกัน
อุ้ย ได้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 
ได้ด้วย
ได้ได้ได้แล้ว
โดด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  โดนลังกาไหมโดนลังกาไหม
เดินขึ้นเลยเดินมึงลงเดินคนนี้เดินก่อนดิ
มึงโดนไปก่อนนี่มึงโดนไปก่อนนี่
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดนปุ่มนัดก่อน เฮ้ย
อุ้ยได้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 
เฮ้ยตอนนี้ตอน
หิวหิว
ตอนนี้อัดคลิปอยู่
เอ้ยได้เบอร์ตัด
เออวันนี้ คุณนั้น
เล่นไหมเล่นไหมเล่นไหม
เจอเสร็จแล้วเหรอ
แล้วก็สตรีมงั้น
เล่นไหม
เซเว่นเหรอเซเว่นเหรอเรื่อง
อัดคลิปอัดคลิปอัดคลิปเออ
เออ เอ๊ะมึงฟังกูนะทัศเซเว่นไม่มีผิดตะ
อ่า ครับ
เออ
โอ้ยมาดิ
ปรับยากขึ้นนะกูเลย
เจอเสร็จแล้ว
ดีดี
เจอเสร็จแล้วเหรอ
อยากจะตี
ไอคอนเลยปะ
อยากจะตีจะเกมมันจะอยากได้อะ
ไอคอนเลยปะก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงไว้นี่ปะเนี่ย
มึงดูมึงดูไปนี่ที่แบบกูต้องแปลข้องอะไรอ่ะ
เสียงดังอะไม่รู้
เออดูดู
นี่ตรงนี้เลย
ไม่มัน
โอ้อยู่ต่างได้ไอ้ห้องดึง
มันจะรู้อ่ะ
ไม่รู้ไหมอ่ะนี่ตรงนี้เลย นี่ตรงนี้เลย
ไม่กว่าไอ้ยหัวรู้หัวรู้ รู้ไหมอะ
มาแล้วมาแล้ว
ผมไม่อยู่อยู่แต่ตาย ผมไม่อยู่แต่ตายมึงอย่าลงไป
มามาจอจอเลยไหม
อ๋อจออะไรลง
ผู้หญิง
มาไหนก็
ปืน
เอาของมึงเออ
ปืน
เอาดีเอาดีจัดเลย
ก็เหี้ยก็เหี้ยก็เหี้ย
เอาเหี้ย
อุ้ยอุ้ย
ประมาณนี้ปัง
อุ้ย
อุ้ยบ้า บ้าไอ้เหี้ยวาย
เป็ด
ไอ้เป็ด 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 ไอ้เป็ด
เฮ้ยเฮ้ย